สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ iconsiam แล้วครับ
ค่ะ
เรามาทำอะไรที่ iconsiam แม่มาทำอะไร
แม่มาทำอะไรก็ไม่รู้
แม่จะพาทำอะไรไม่รู้นะครับแต่พาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
พอ
เดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยไปเลยตรงนี้ PA Care มาดูเสื้อผ้าครับนี่ไง
ใครซื้อหัว
อันนี้มัน XS แต่มันไม่ค่อยมีไซส์ เอาไซส์ L เหรอ
ได้เสื้อพี่แคร์แล้วตรงนั้นก็เป็นแบรนด์พวกหลุยคริสเตียนดิออร์อุ้ยฮอต แอปเปิลทำเลดีมากนะ
อันนี้คือ
มันเท่าไหร่ 60,000 กว่า
รุ่นขอโทษเป็นรุ่น Wi-Fi หรือรุ่น cellular
เป็นตลาดน้ำนะ งานด้วย
เหมือนเคยมาตอนหนึ่งที่เดินผ่านอะแค่เดินผ่านอะแต่มันจะมีแม่น้ำใช่ไหมตรงเนี้ยแล้วเราก็เดินผ่านสะพานอะ
ตรงนี้
เหมือนเคยมา
เราจะไปร้าน Tokyo Sweet กันนะครับ ตอนนี้เราก็ตามหาร้าน Tokyo Sweet นะสยามนี่แหละตรงนี้แหละแต่เรายังหาร้านไม่เจอเลย
เขาย้ายออกแล้ว
นี่แม่เดินหาใช่ไหม tokyo Sweet เฮ้ยไม่ใช่ UG ไม่ใช่อันนี้แม่ต้องขึ้นครึ่งชั้น อันนี้ชั้น G แม่ซื้ออะไรหนู
ไม่รู้เห็นบอกอะไรอร่อยอร่อยให้น้อง
ไหนอะไม่รอเราเลยนะแต่แม่หลงอีก เอ๊ะโอ้ไอ้นี่แม่เดินมาซื้อไอ้นี่
เอาก่อน5 นาที
นี่คือรังผึ้งซากุระรังผึ้งใบเตย
อันนี้อร่อยลองชิมดู ไม่เขาไปออเดอร์ไว้แล้วก็ ค่อยรับของเพราะว่าของเขาอะต้องทำก่อน
ไม่
ฉันอยู่จริงไปอีกชั้นหนึ่งฝั่งนู้น เออเดี๋ยวรอก่อน
ตอนนี้รอขนมรังผึ้งใบเตยอยู่ครับรังผึ้งใบเตย
ใส่แป้งน้อยๆนะคะ
พี่แคร์ชิมไหมพี่แคร์ไปทำให้พ่อกินนะ นะฮะรังผึ้งใบเตย
ไหนอ่ะ
อุ๋งเหรอ
เอ็ม
ชื่ออุ๋งเหรอ
อ่ะถ่ายรูปให้ลุงหน่อย
โอ้
อ่ะถ่ายสิตรงนี้
อันนี้คืออะไรตัวเองตักอยู่
ผงถั่ว
ช็อกโกแลตครับแล้วก็ไดฟุกุสตรอเบอรี่ครับ นี่คืออะไรแคร์
โมจิหยดน้ำอันนี้คือ โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
อืม
โมจิหยดน้ำพี่ใครชิมก่อน แล้วก็ หนูก็ชิมใช่ไหม
โอเค
พี่ใครชิมหน่อย
ว้าว
ไม่มันจะหวาน
ยังไม่นั่งฝั่งเดียว
รา
ผงถั่ว
ของอะไรไม่รู้
ผงถั่ว
ถั่วไม่เอาถั่วนะ
เอ้ยเอ้ย
มันจะไม่แสบหรอ
กินใกล้ๆโซฟาเพื่อจะได้มีที่นั่งเล่นได้
เมื่อกี้เขานั่งกันอยู่ไง
แม่ว่าหนูจะได้เขา
เฮ้ย เป็นไงอ่ะ มันฟินอ่ะแม่
หวาน อร่อย
อืม
ขอชิม
ก็คือที่หนูกินอ่ะหนูสูดเข้ามาผงถั่วมัน
ถ้าของคนนี้หน่อย
อย่าดูนะ ไม่งั้นจะเป็นแบบพี่นะ เฮ้ยกินช้อนเข้า
โอ้ยเขาเอาไว้ลูก
เดี๋ยวได้ reaction แน่ใช่
เห็นไหม ไม่ยากแบบ
นั่งดีๆเป็นลูกคนหรือลูกเองคะ
ช็อกโกแลต โอเคไหม
เอาที่เสียบไหมแก
หนูเป็นรูปแบบนี้ใช่ไหม
ไม่กินแล้วนะ
ช่วย
กินไม่ได้เออ
ไอ้น้ำสีน้ำตาลมันคือน้ำอะไร
เชื่อม
เชื่อม
แกะให้หน่อย
คุณ
มันหอมจริงนะแกะให้หน่อย นี่ค่ะแต่มันหอมนะ
พอเลย
ตัว
ข้างๆเขาระแวงกันหมดลองชิมคำใหญ่ให้ดู
อืม
หล่นลงมาเต็มตาหน้าตา
หลุดลงมาเต็มตาหน้าตา
อันนี้คืออะไรให้
โมจิอุงอุงไม่พยายามให้
มันคือหมี
อะไรเนี่ย
เป็น มันจะขมมันคืออร่อยมากคืออร่อยนะมันขมนะมันขมนิดนึง
โอ้โหใช้มือแต่ก็ใส่ช้อนให้น้อง
พี่ต้องหาที่
มันขมอ่ะ อร่อย
ค่ะนี้นะคะจะมารีวิวไดฟุกุนะคะเป็นไดฟุกุถั่วแดงนะคะ ไดฟุกุเยอะเลยค่ะ นะคะ
อันนี้คือรสอะไรอ่ะ รสถั่วแดง อันนี้คือรสถั่วแดงนะมีรสถั่วแดงเหมือนกันนะ
แป้งคือ เหนียวนุ่มหนึบค่ะ ถั่วแดงก็อร่อยไม่ค่อยหวานมาก เสียงเราแหบมากเลยค่ะ อร่อย อืม
ตอนนี้อยู่ที่สยามทากามาชินะครับ
อันนี้เป็นแบบหนูจะกินแบบนี้เหรอฉีกๆนี่เหรอ
ได้ที่
ข้าวญี่ปุ่นหมดยัง
ยายก็ฝากซื้อ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไร ถั่วเหลืองหมัก
ใช่ ที่เขาคนๆอ่ะใน TikTok อ่ะ
มันเป็นถั่วเน่าแล้วแค่
ถั่วเน่า
นัตโตะเม็ดเล็ก ใช่ไหม
ถ้ามาม่ามันต้องแบบเกาหลีเนาะ
อืม มาญี่ปุ่นก็ธรรมดา
ถั่วเน่า
อะไรอะไร จะกินถั่วเน่าเหรอมันเหม็นมากเลยนะ
ส่วนหน้านัตโต
นี่ไงถั่วเน่าให้แกนดู
แกนมันบด
บดลายแกน นี่ไงถั่วเน่า
ที่ถั่วเน่า
อันเนี้ยอีอันสีขาวๆอ่ะคือแบบ
เดี๋ยวจะไปทำกุ้งดองเกาหลีกิน
วงดังเกาหลียัง หนูชอบเรียนแค่
โอเคอ่ะ เป็นโมจิไอศครีมหมดเลยนะเนี่ยนี่เป็นโยเกิร์ต ไม่เอาพ่อไม่ดื่ม หอยอาวาบิ ปู เอาไหมล่ะลูก ซอส โอเคหยิบมาหยิบมา โอเค ทีก็ไปแต้มบัตรจอดรถมาจอดรถ iconsiam โอเคตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับนัดลูกค้าไว้ที่สนามบินน้ำอะจะไปต่อกันเลย เด็กอยู่นี่แค่โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกรอบค่อยปิดคลิปนะ
นี่อันนี้ก็คือเหมือนไปแบบเดินอยู่ที่ข้างถนนจริง ๆ เลย เหมือนมาก ถ้าไม่เห็นฉลาดไทยก็คือไม่รู้นะ
ใช่จ้ะโอเค เดี๋ยววันนี้เราไปหาลูกค้าก่อนจะกลับมาอีกครั้งพรุ่งนี้ที่ iconsiam นี่แหละพาพี่แคร์มาเอา iPad
นะคะ
โอเค พรุ่งนี้เจอกันครับ
ก็เปิด
สวัสดีค่ะทุกคน
ถือนิ่งๆ นี่ก็คือมันจะมีที่เปิดตรงนี้นะคะ ก็คือเปิดเลย
เปิดเลยพี่ค่ะเปิด
เปิดแล้ว
แล้ว
ก็แกะออกมา เหมือน ย้อนยุคไปเล่นอันนั้นอะ
อยากกินแล้วอ่ะ
ก็เปิดขึ้นมานะคะ
คนไอติมก็เขียวคนก็เขียวนะคะทุกคน
อ๋อหนูลืมเขาไม่มีที่ตักให้
ไม่มีช้อนเหรอเอาช้อนในนั้นไง
ก็บีบเลยบีบเลย ชิมเลยค่ะชิมเลยค่ะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ช้อน
ใน TikTok เขาเคยกินแล้วแต่อันนี้ของเราก็มีนะคะ
มีซ่อมนะคะทุกคน
มีซ่อมนะคะเดี๋ยว
รถเรามีทุกอย่าง
เอาไหมช้อนเอาไหม
เราสิ
เอา
นี่หอมเมลอนมาก
มีแก้วไหมแก้วไหม
ไม่เป็นไรก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ
ถ่ายให้หน่อยค่ะ
จะละลายแล้วอ่ะคือนานมาก
บีบไว้
ไม่ต้องบีบจะตาก
มาตากล้องถ่ายให้นะคะ
กล้องมือสั่นเวอร์นะคะ
คือ
หมุนแล้ว
อย่าสั่นกล้องไงลูก
กินด้วย
แคร์ได้หรือเปล่า
กินได้อ่ะกินหน่อย อร่อย อร่อยแน่นอน
คือคนข้างหลังคือกินยังไม่รู้อะไรเลยรสชาติ
เอ็มชิม
ก็เหมือนเมลอนที่เย็นๆแล้วก็เนื้อมันจะแบบหนึบๆนิดนึงเนาะไม่ได้ เป็นเนื้อ
มันจะหวานหวานหอมเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวด้วยถ้าคนไหนกินไม่หมดก็ปิดฝาไว้
คำเตือนนะคะตอนไปซื้ออย่าลืมพกช้อนด้วยนะคะ
ใช่อันนี้มีแตงโมกับเมลอนต่อไปอันนี้ไอติมนะคะเป็นไอติมรส บูพาวายแบบซ่ามาก
คือมัน
ไม่เป็นไรแต่ว่า
ครั้งหนึ่งเราเคยกินแบบเป็นแท่งๆที่มันมีป๊อปๆด้วยนะ
เท่าไหร่อะ
คือไอติมแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นตอนป๊อป
แกะให้หน่อย แกถือกล้องให้
หนึบๆอ่ะ ถือหันหน้าใส่ตัวเอง
มันหนึบจริง
อันนี้กำลังแกะนะคะ
80 บอ
80 บอ89 บาทโอ้โหถูก
89 บาทนะคะไอติมเกือบ100อะทุกคน
89โอ้โหไอติมเกือบร้อย
ขยะไม่เอาไว้ไหนนะ
ทางนี้เป็นโคล่าของแกะสองอันนะคะเขามีสองอันนะคะบูพาวายชัดๆเลยบูพาวายชัด
สีสดเวอร์
แบบ ชัดเจนเลยชัดเจน
เหมือนกินสบู่
ใช่เหมือนกินสบู่
รสชาติ
ไม่คือกินโคล่ามากเลยเอ็มพิม
มองกล้องมองกล้อง
มันเป็นยังไงไม่ข้างในมันแบบมีไส้ไหมหรือว่าเป็นยังไง
ไม่มีไส้ค่ะ น้ำเปล่า
รสชาติเป็นไงครับแค่ถามน้องเลย
เหมือนโคลาโคลา รสชาติเหมือนโคลา อร่อย
ไม่ค่ะชิมยัง แล้วของเอ็มพี่ค่ะชิมยัง
ยังมันเดี๋ยวชิมหน่อยเฮ้ยเอ็ม
เอ็มชิมกินตรงนี้เลย อ่ะเอ็มมาชิมของพี่ อร่อยมาก
เหมือนโคลา
ใช่มันเหมือนโคลา
เออมันแบบ
พวกแข็งอันเนี้ย
มันเหมือนตรงเนี้ยคือมันเหมือนเป็นเปลือกใช่ไหมแต่แล้วข้างในก็จะมีเป็นเกล็ดๆใช่ไหม
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ข้างนอกเป็นเปลือกข้างในเป็นเกล็ด
โอเค
รุ่นเดียวกันแต่ ไปกันนะครับ
มาแล้วลูกจ้า Apple Shop จ้าอยู่ไอคอนนะจ๊ะ ใช่ไหม
ถ่ายใกล้เว้ย
อ้าวก็เลนมันไม่พอหน้า
รอนานมาก
ถ้าเกิดว่าให้กิ๊กเปรียบเทียบนะพี่มองด้านโปรหรอก เอาตามการใช้งานจริงของเขานะตอนนี้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
มีเครื่องไหมฮะ
เป็นตัว Wi-Fi อย่างเดียวหรือว่า cellular ด้วยคะ
Wi-Fi 256
256มีครบทั้งสองสีเลย
แค่สีไหน
กันไปด้วยนะ
สีเข้มเหรอ ได้เกครับ
ดูมันมีหลายอันมากอะ
พี่คะรุ่นนี้ มีเกมจับผลด้วย
อ๋อแต่เมื่อวาน
หรือว่ามันไม่มีแล้ว
แต่ไม่เยอะเหมือนเดิม
ครับขายดีนะพี่
ขอบคุณครับ เรียบร้อย
อ่ะเอแคร์ขอบคุณหรือยังคะ
ค่ะ
ไม่ขอบคุณแม่เลย
กราบสามรอบหนูกราบแม่ไปแล้ว
ครับเรียบร้อยจ้ะได้อะไรวันนี้เนี่ย
เจ็ดเก้า
ไปที่ iconsiam นะฮะสาขาอื่นไม่มีเครื่องเลย อ๋อแม่จะพาไปซื้อไอ้ขนม ของกินเยอะมากเลยนะแคร์
ไข่เสือมัน
อันนี้เหรอ
เอออันเนี้ยไข่เสือ
เนี่ย
เอาชุดหนึ่งนะคะ
นั่งรอข้างนอก อ่ะตัวไข่เสือ
ใหญ่ด้วย เฮ้ยมีเอาด้วย ต้องอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋ออยู่ตรงข้างล่าง
จับควาย ควาย
มีเป็ดด้วยแม่
เอ๊ะไปไหนเราควายเออไม่ใช่ ดูควายนี้ควายนี้ หมอ ควาย หมอ
มีลูกวัวด้วยสีหน้าหนู
เออ
ซื้อกับข้าวเหนียวหน่อยค่ะ
กินละ20ค่ะ
เอาสามขีดค่ะเอาทุกสีได้ไหม
จะเลือกได้สี่สี
เอามั่วอะไร
เสร็จแล้วจ้ะ ไปขึ้นรถ ที่เลย ครับตอนนี้อยู่ที่เซนจูชาบูครับ ชาบูสูตรไต้หวันนะฮะมากินหม่าล่าข้าวผัดกระเทียมเกี๊ยวซ่าแซลมอน truffle chop แซลมอน
ซาซิมิแซลมอนนะ
ใช่โอเคเดี๋ยวมาก่อน เนื้อสัน อะไรอ่ะ ขอกินก่อนได้ไหม
นะคะเวลาลูกค้าจะหมดที่ปลายทางนะคะลูกค้า
โอเคค่ะ
ทำไมพ่อสั่งเยอะขนาดนี้เนี่ย
ฮะแกะเลย
นี่มันคือแทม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  ไม่กินแอปเปิล
ของ
ใส่ชาร์จมีอะไรไม่รู้
เปิดขึ้น
เห็นใน TikTok
ว่า activate ให้
อุ๊ยอันนี้คือภาษาญี่ปุ่น
หัวชาร์จก็จะเป็นแบบนี้
ซุปตะไคร้ ไม่เสร็จเลย
อยากเล่นตอนเยอะ
6 5
ถ่ายรูปนะ Y O อย่าเพิ่งกดลินอย่าเพิ่งกด
ของหนูอะ
อะไรมัน
ไม่ต้องไม่มันต้องใช้กับหัวโดยเฉพาะ
ใช่เนี่ย
ตาดิ ดูตาจะเป็นไร
รหัส
กระเป๋า iPad
ใจข้าว ยอมรับ